นี้จาก Arrival 2 นะ Arrival 2 ฝั่งนู้นนะครับ เราเดินข้ามถนนมาเนาะ เดินข้ามถนนมาแล้วก็มันจะมาโผล่ที่ Airport Shopping นี่เนาะ Airport Shopping เสร็จแล้วก็เดินเข้าไป เดินผ่าน แล้วก็ลง เราต้องลงบันไดเลื่อนนะ ลงบันไดเลื่อนมันจะมีบันไดเลื่อน อันนี้เรามาถึงตรงบันไดเลื่อนนะครับ เราลงบันไดเลื่อนเนี่ย คนมาถึงเขาจะลงบันไดเลื่อนไปเนาะ ลงไปซื้อตั๋วข้างล่างก็ได้ บนเครื่อง ซื้อที่เครื่องหรือจะไปซื้อที่ อะไร ที่ตัวออฟฟิศเขาก็ได้ครับ เราลงมานะ อันนี้ อธิบายให้ม่อนละเดี๋ยวม่อนเขาจะกลับกับเพื่อน เขาจะไปที่ บันหอบ ลงบันไดเลื่อนเสร็จ เลี้ยวขวามา มันจะมี เนี่ยทางนี้คือทางลงที่จะไปขึ้นรถไฟอยู่ด้านล่าง จะมีด้านล่างกับด้านขวา แต่ตรงนี้เดี๋ยวจะโชว์มันจะมีขวานี่มันจะมีออฟฟิศ ถ้าซื้อตั๋วไม่ถูก จริงๆซื้อผ่านเครื่องง่ายสุดใช้เงินสดเนาะ ตรงนี้เนี่ยมีเครื่อง ใช้เงินสด แล้วก็ออฟฟิศเขาจะอยู่ตรงนี้แต่ถ้าจะไปไหนก็มาดูออฟฟิศคุณวางแผนไปไหนไกลๆ เราก็มาซื้อตรงนี้ได้ เดี๋ยวจะพาลงไปดูที่ รถไฟแล้วจะพาขึ้นมาว่าสมมติว่าถ้าจะขึ้น มาแล้วไป departure กันเราลงรถไฟนะครับ ลงสถานี รถไฟ มีรถไฟโอเค มันจะมีสองฝั่ง มี station ที่1กับ2ก็ลองดูแล้วฝั่งนู้นก็จะมี3กับ4เนาะ ดูฝั่งเส้นลองดูว่าถ้าจะไป H Hauptbahnhof จะไปทางไหนก็แล้วกันเนาะ